มหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 พร้อมจัดงานยิ่งใหญ่ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงมหาดไทยและพันธมิตร บูรณาการร่วมสนับสนุนการจัดงานปีนี้ เริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรก ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ส่งท้ายที่วันไหลจังหวัดชลบุรี โดยระหว่างวันที่ 11-15 เมษายน ชวนชมขบวนพาเหรดสงกรานต์ยิ่งใหญ่ บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวง มีกิจกรรมหลักในแต่ละภูมิภาคที่เชียงใหม่ ขอนแก่น สมุทรปราการ ชลบุรี และภูเก็ต นอกจากนี้เกือบทุกจังหวัดของไทย พร้อมจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้สนุกเต็มอิ่มตลอดเดือนเมษายน
การจัดงาน 21 วันนี้นะคะ จะมีการจัดทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในแต่ละภูมิภาคในแต่ละจังหวัดนะคะ หลายจังหวัดแต่ละที่ก็คือจัดในวันที่ที่ไม่เหมือนกันค่ะ ก็คิดว่าจะได้มีการท่องเที่ยวในประเทศในส่วนของทั้งคนไทยเองแล้วก็ต่างชาตินะคะ สามารถเที่ยวได้ในหลากหลายภูมิภาค ช่วงวันที่ 12-16 เมษายนนี้นะคะ คาดว่าจะได้อยู่ที่ 24,000 ล้านบาท คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามา 500,000 คนค่ะ ที่เราประเมินกันเอาไว้